แพ็คของกันนะครับ
ไปรักยังทันไหม
แล้วก็เล่านิทานให้ฟังไปด้วย
กลับไปแก้ไข
เป็น
บันทึกหน้าสุดท้า
จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
ยเรื่องราว
นิทานมีอยู่ว่า
เรา
ฉันไม่ใช่ ASUS ฉันเป็น Palit ทำไมถึง ใส่หน้ากากฉันเป็น ASUS แปลง รับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ การ์ดจอที่น่าสงสาร ถูกล็อกด้วยน็อกเพียงสองตัว เป็น Palit ใส่ หน้ากาก ASUS ตรงนี้ มันกินเนื้อ มัน มันกินลงพินทองเกินไปหน่อย แล้วก็ มันเอียง แต่ใช้งานปกติ จบ ไปกับสิ่งที่น่าสงสาร มาแพ็คกันเถอะนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต่อให้ภายนอกเป็นอะไร ภายในอาจจะไม่ใช่ก็ได้ <laughs> นี่ serial number นี่ อืม นี่นะ ชืบ ในคลิปเทสนะครับ ใช้ดี ใช้ได้ดี อุณหภูมิดี สวยงาม เช่นเคย จะแพ็คให้อย่างดี เช่นเคย นึบนึบงับงับไป ถ้าเราใส่ด้านนี้จะพอไหม อันนี้ต้องอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้เหรอ ไม่ได้ว่ะ เปลี่ยนไซส์ดีกว่า เปลี่ยนเป็นไซส์ S เดี๋ยวมาครับ เอา S S พัดมาใส่ดีกว่า เอส พัดไปเลย ใหญ่ๆ อ้าว อ่ะ คราวนี้ได้แล้วล่ะ ใหญ่ขึ้นมาเยอะอยู่ อ่ะ ได้ พอไป แปะ พออะไรก่อนดีวะ การ์ดจอก่อนนะ ให้มันเสร็จไป เอามา ก็คือกันด้านนี้ เราจะทำการตัด ยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน เป็นภพ นี่ นี่ โอเค นี่นะครับ โคตรแน่นหนา เห็นไหม ป้องกันทุกด้านนะ อืม การ์ดจอที่น่าสงสาร ถูกแพ็คอย่างดีนะ อ้าว แล้วคราวนี้ก็จะใส่ไม่พออีกอะดิ สิขออนุญาตใส่ไปทางนี้แล้วกันนะครับ ทางมุมอย่างนี้นะครับ แล้วผมจะยัดอย่างอื่นลงไปให้ อืม ซิงก์ก็ไม่รู้จะแก้ไงอะนะ มันมาอย่างเงี้ย ใส่เต็มที่ก็ได้เท่านี้ แต่ถ้าดึงก็คือหลุด ก็น่าสงสารนะครับ แต่ถ้าค้ำอย่างเงี้ยไม่หลุด น่าสงสารอยู่นะ ก็เดี๋ยวต้องแพ็คไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุน Gling-Corporation เสมอมานะครับ ทำให้ผมมีความสุขมาก แฮปปี้ ติดปัญหาตรงไหนก็คุยกันได้ แชทมาบน YouTube คอมเมนต์บน YouTube นะครับ ขอให้ช่องผมเติบโต ด้วยเถิด ไม่ต้องโตไวก็ได้แต่โตอย่างมีคุณภาพอะ โตแบบว่า เออ ได้คัดสรรสินค้าที่ดีจริงๆ ได้ช่วย เหลือคนจริงๆ หรือ อะไรอะ ส่งมอบสินค้าที่ ดีจริงๆ มีประสิทธิภาพจริงๆ แค่นี้ก็มีความสุขมากเลย อ๋อ แล้วก็ ใครติดปัญหาส่งมาเราเทส ก็จะเทสให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะ อืม ทำด้วยใจอะ ทำด้วยใจแต่ไม่ใช่แบบว่าไม่เอาเงินนะ เอาเงิน เพราะว่าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ ด้อง อ่ะ นี่ อย่างนี้ กันทุกทาง กันทุกด้าน เสียบเข้าไปดิ เออ ปิดไว้อย่างงี้ หันเข้าไป หัน หัน น่าสงสารจังเลยนะ อ้อเจ้า กันตรงนี้ก่อน กันตรงนี้ก่อน กัน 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 กันกระแทก กันกระแทก ทาง อืม ด้านนี้อีก ด้านนี้ก็ต้องกัน ไม่ถุงเยอะอย่างงี้วะเนี่ย ถุงเต็มเลย อ่ะ อืม อย่างนี้เลย กันไป ตัดนี่เข้าไป ชึบ ชึบ นี่ มีคนแอบทัก ไม่แอบอะ มีคนทัก สามศูนย์แปดศูนย์ มาแล้ว ดีใจมากเลย ทักมา ยังมีสินค้าไหมครับ มีครับ หายไปเลย <laughs> ดูได้บน YouTube เลยครับ สินค้าถ้ามีในร้าน ดับเบิลยู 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 Gling-Corporation คือมีสินค้าเลย อยู่กับผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมก็เอามาแพ็คเลย หรือว่าถ้า รีบใช้ในกรุงเทพนะ ต่างจังหวัดไม่น่าทัน ถ้าในกรุงเทพนะ บอกผม ผมส่ง Lalamove ถึงมือเลยวันเดียวอะ แต่แพ็คนานหน่อย แพ็คนานหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ชอบแพ็คของเร็วๆอะ ชอบแพ็คของช้าๆ นั่งแพ็ค นั่งคุย นั่งบ่น แพ็คเร็วมันไม่ได้อารมณ์เลย มันไม่ได้ฟีลอะ ขนาดคนสั่ง คนสั่งด่วน ส่งด่วนผมยังแพ็คช้าเลย เนี่ยมานั่งตัดอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย จริงๆใส่ไปเลยทั้งก้อนก็ได้ใช่ป่ะ ไม่ได้ฟีล ต้องมาตัดได้อารมณ์ เออ จริงๆนะ ถ้าแบบว่าเป็นคน เล่าเล่าเรื่องเก่งเกี่ยวกับพวกเทพทอเทพอะไรอ่ะ ผมจะผมจะเล่าไปแล้วก็ตัด เอ้ย แล้วก็แพ็คไป คงจะสนุกนะ สนุกผมนี่แหละ นะ เกี่ยวกับเฮดีส ซุส โพไซดอน อะไรเงี้ย เล่าไป แต่เล่าผิดเล่าถูกห้ามโกรธ เพราะว่า มั่วไง แต่ยังไม่ได้เล่าไง เพราะยังไม่ยังไม่ได้ซึมซับต้องให้จีบีไม่รู้อ่ะมาสอนก่อน เพราะว่าคนที่รู้ผมรู้จักอ่ะ ชื่อจีบีไม่รู้ใช่ไหม เป็นช่องยูทูบเบอร์ที่ดังแล้วอ่ะ กับอาจารย์สุภาพ ที่เป็นอาจารย์ สอนปรัชญา จบโทจากเยอรมันอ่ะ เขาเคยเล่าให้ผมฟังแต่ผมจำได้ไม่หมดไง โอ้โหโคตรมันอ่ะ โคตรละเอียดอ่ะ อ่ะ ขนาดแค่นี้ก็คือถึก ถึกถึก ฟังเขาเล่าได้ทั้งวันสนุกมาก อันนี้ก็ดูผมแพ็คของไปก่อนนะครับ อ่ารอรับได้เลย เช่นเคย ไซส์ S บวก มีของเข้าใหม่นะครับ มาเรื่อยๆ คัดสรรมาอย่างดีนะครับ ถ้าไม่ดีไม่มีทางปล่อยผ่านมือผมอ่ะ ก็ ฝากติดตาม บน YouTube ครับ เทสไปด้วยกัน ดูไปด้วยกัน ไซเบอร์พังไปด้วยกัน จีบเพนัมไปด้วยกัน หลอกล่อจูดี้ไปด้วยกัน ดีไหม นี่ รอรับได้เลย ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มอบให้ Gling-Corporation ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ และฝนก็จะตกแล้ว โอเค โอ้ยเลย
กลับไปรักยังทันไหม
โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีจ้ะ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา